ดีลลังกาวีเนี่ยถ้ามันมีจริงๆ โดยส่วนตัวผมเห็นว่าเป็นเรื่องดี เพราะว่าการพาคุณทักษิณกลับมาเนี่ย มันจะช่วยให้จบปัญหา ต้องยอมรับความจริงนะ ว่าท่านทักษิณก็เป็นส่วนหนึ่งของปัญหา ที่คาราคาซังประเทศไทยมาตั้งแต่ปี สี่สิบสี่ ที่เราตีที่เราทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย ท่านก็เป็นคนสำคัญอีกคนหนึ่งในแวดวงของปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสามารถเคลียร์ใจกันได้ ให้กลับมาประเทศไทยกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ อะไรที่พอให้อภัยได้ก็ให้อภัย อะไรที่ทำผิดพลาดไปก็รับโทษไป ศาลจำคุกตั้งแปดปีเนี่ย ลดคดีลงมาเหลือแค่ปีเดียว จริงๆแล้วมันควรจะจบสวยๆนะ จริงๆแล้วถ้าท่านทักษิณก็เข้าไปซะ พอเป็นพิธีอ่ะ มันก็ สี่ห้า เดือนเนี่ยมันก็ครบกำหนดที่สามารถลดหย่อนอะไรได้ สุดท้ายท่านก็จะจบสวยๆท่านมีเงินตั้งเยอะแยะมากมายมหาศาลเหลือเกินกินอีกร้อยชาติก็ไม่หมด ท่านเสวยสุขไปสิ อยากอยู่ที่เชียงใหม่อยากไปอยู่ปากใต้อยากไปอยู่ที่ไหนของโลกก็ได้ สุขสบายไปชั่วชีวิต แล้วประเทศไทยมันก็จะได้ไปต่อ เพราะว่าถ้าทุกฝ่ายวางมือซะ ถ้าท่านทักษิณไม่ให้ท้ายพรรคเพื่อไทยเขาก็ต้องไปตามวิถีของเขา ส่วนพวกก้าวไกลเนี่ย ผมว่าไม่ควรปฏิเสธ ไม่มากก็น้อยนะคนของเพื่อไทยนั่นแหละคือผู้ถือหุ้นใหญ่ในพรรคส้ม พวกนี้มันถึงได้เคลื่อนไหวทำอะไรด้วยความเกรงใจพวกท่าน พวกท่านรู้กันสองฝ่าย เพราะฉะนั้นถ้านายใหญ่วางมือซะ ถ้าจริงใจที่จะไม่ทำให้เกิดความขัดแย้งอะไรในประเทศไทย ทุกอย่างจะจบสวย ประเทศไทยจะไปต่อได้ แต่มันน่าเสียดาย พอท่านกลับมาพรรคพวกของท่านเป็นใหญ่ ความรู้สึกข้างในมันก็กำเริบขึ้นมานะคนมันเคยโหยหาอำนาจ มันขาดมานาน พอพวกพวกท่านได้ขึ้นมาเป็นใหญ่ลูกสาวท่านได้ครองอำนาจ ปรากฏว่าที่สัญญาอะไรกันไว้ กลับกลายเป็นไม่ทำเอง เริ่มตั้งแต่การย้ายตัวเองไปอยู่ชั้น สิบสี่ ที่ไม่ต้องติดคุกสักวัน หลังจากนั้นพอท่านออกไปได้ ท่านก็อาละวาดไปทั่วประเทศไทยนะวุ่นวายไปทั่วนะครับ เห็นไหมครับ ล้วงลูกเข้าไปเลือกตั้งอบจเลือกตั้งนี่ตั้งนั่นโผล่ไปที่โน่นที่นั่น วุ่นวายกันไปทั้งประเทศ ทั้งสื่อทั้งอะไรก็แห่ตะลอนตามท่านไป แม้แต่พรรคเพื่อไทยเองเนี่ย นโยบายที่หาเสียงไว้ก็ไม่ทำอะไรละ ท่านทักษิณดำริอะไรแต่ละวันก็พากันวิ่งกระเตงตาม <laughs> ซึ่งถ้ามันดีกับประเทศไทยอยากจะกลับมาสร้างสรรค์ประเทศไทยก็ยังน่าพอใจอยู่นะ แต่ว่าถ้าดูดีๆเนี่ยสิ่งที่ท่านนำเสนอไปอย่างเช่นอะไร เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ จะเอาทรัพย์สินของเราที่มีไปแบ่งกับกัมพูชาครึ่งนึงอ่ะ หรือว่าจะทำ Entertainment Complex ทำคาสิโนเนี่ยเห็นไหม ยังจะมีอะไรอีกตั้งมากมายที่พวกเราคนไทยคนไหนที่ใจเป็นธรรมนะ มองด้วยใจเป็นธรรมอ่ะ ก็ดูออกว่านี่มันคือเหมือนจะหวังดีแต่มีเจตนาร้ายกับประเทศไทยอ่ะ แต่ละอันมันมีแต่เรื่องเสียหาย จนคนไทยหลายคนก็สงสัยครับว่าท่านกลับมาครั้งนี้ ท่านจะกลับมาช่วยเหลือประเทศไทย หรือท่านจะมาอยู่ใช้ชีวิตบ้านปลายอย่างสงบ หรือว่าท่านต้องการกลับมาเพื่อล้างแค้น ท่านไม่ได้อยากแก้ไขอะไร ท่านต้องการล้างแค้น ซึ่งเราไม่รู้หรอกนะว่าท่านแค้นใคร ท่านโกรธอะไร แต่พวกเราคนไทยนะภาวนาในใจว่าอยากให้มันสงบ ถ้าผู้ใหญ่จบกันได้ มันก็จะเป็นอานิสงส์ผลบุญกับประเทศไทย แต่สุดท้ายมันไม่จบ ประเทศไทยกลายเป็นที่ระบายความแค้นของพวกท่าน ก็ซัดกันประเทศไทยก็เละต่อไป พรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้สนใจประเทศไทยแล้ว ตอบสนองนโยบายของนายในการล้างแค้น ซึ่งก็ไม่รู้นะว่าท่านแค้นใคร แต่ดูๆไปแล้วท่านอาจจะแค้นประเทศไทย แค้นพวกเราคนไทย แค้นไออีตัวไหนก็ได้ที่เคลื่อนไหวได้ในประเทศนี้กูแค้นมึงหมด ทำทุกอย่างเพื่อให้เกิดความพินาศเสียหายกับประเทศไทยกับคนไทยทุกคนหรือเปล่า เราไม่รู้ แต่ดูแล้วมันน่ากลัว นโยบายเพื่อไทยต่างๆที่ตอบสนองท่านมาเนี่ย มันน่ากลัวกับประเทศไทย เพราะฉะนั้น การที่ศาลจะพิจารณาท่านต่อไป หรือจะดำเนินการอะไรกับท่านต่อไปเนี่ย ผมว่ามันอาจจะช่วยลดความเสียหายที่ท่านอาจจะก่อให้ประเทศไทยก็ได้ หรือว่ามันก็น่าจะยังไม่สายนะ ถ้าท่านจะกลับมาพิจารณาใหม่แล้วก็วางมือซะ กลับไปรักษาดีลลังกาวีที่เคยคุยกันไว้ แล้วก็ปล่อยให้พวกเราคนไทยลูกหลานไทยได้ไปต่อ พวกท่านได้มาหมดทุกอย่างแล้วล่ะ เกิดมาชาติหนึ่งเนี่ยได้มาขนาดนี้นี่ ไม่มีอะไรที่ไม่คุ้มละ ผมว่าวัยขนาดนี้เนี่ย ควรจะหาวิธีปล่อยวางแล้วก็เข้าสู่ความสงบสุขโค้งสุดท้าย มันไม่มีใครควรที่จะสับสนวุ่นวายดิ้นรนร้อนรนกระเสือกกระสนจนกว่าชีวิตจะหาไม่ มันไม่มีใครควรทุกข์ทรมานขนาดนั้นครับท่าน ผมว่าท่านวางมือเถอะ